วัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับทางสสงวนฟาร์มเห็ดบ้านไร่ทุมสิงห์นะครับ ก็จะมาบอกวิธีการเพาะเห็ดโคนน้อยนะครับ การเปิดดอกเห็ดโคนน้อยนะครับ เห็ดโคนน้อยถือว่าเป็น เห็ดที่มีอายุสั้นและสามารถทำง่ายนะครับ ใครจะไปทำเป็นอาชีพหลักหรืองานอดิเรกก็ได้นะครับอ่ะเราจะมาดูนะครับ การเปิดเห็ดดอกโคนน้อยนะครับ สังเกตนะครับ อ่า วัตถุดิบที่มีอ่ะเราเริ่มก่อนครับวัตถุดิบที่มีนะครับในการเปิดดอกนะครับหนึ่งกะละมังนะครับ ถ้าไม่มีกะละมังก็อยู่กับพื้นทำเป็นชั้น แล้วก็ผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมทึบแสงนะครับ ผ้าคลุมทึบแสง อ่ะ ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับอ่ะ เห็ดสังเกตนะครับ เห็ดที่พร้อมที่จะเปิดดอกนะครับ ก็จะเป็นตุ่มประมาณนี้ครับขาวๆก้อนจะเดินไม่ค่อยเต็มนะครับ อ่ะจะมีตุ่มขาวๆแบบนี้คือพร้อมที่จะเปิดดอกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการเปิดดอกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งดึงสำลีออกนะครับ แล้วก็จะเห็นเมล็ดข้าวฟ่างที่อยู่ข้างในนะครับ ให้เราเอาปลายช้อนนะครับที่มีความสะอาดนะครับ แคะเมล็ดข้าวฟ่างข้างในออกให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าแคะออกไม่หมดมันก็จะเป็นเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราราเขียวก็จะมาง่ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอาออกนะครับ อ่าเอาออกเสร็จแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เมื่อออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดึงคอขวดออกนะครับ ดึงคอขวดออกปุ๊บแล้วก็พับไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องก็ปล่อยไว้ยาวนะครับ ถ้ายาวเกะกะเฉย แล้วก็ทางออกนะครับ ทางปากออกเพียงเล็กน้อยนะครับ เวลาดอกออกมามันก็จะเป็นช่อออกมาติดติดกันจะได้สวยงามนะครับ และทีนี้นะครับ ถ้าหน้าก้อนมันแห้งเราก็เอาป๊อกกี้นะครับ ป๊อกกี้ขีดนะครับ อย่าขีดเยอะนะครับอ่ะและทีนี้เรามาดูวัตถุดิบในการทำนะครับ ดูในการเปิดดอกนะครับ กระมังนะครับ ให้เราใส่น้ำไปนะครับ ประมาณหนึ่งข้อมือนะครับ เพื่ออะไร เพื่อมันจะได้ระเหยเป็นไอออกมานะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้รดน้ำเหมือนเห็ดอื่นๆนะครับ เราก็ใช้ป๊อกกี้นี่ขีดนะครับ ถ้าหน้ามันแห้งนะครับ ถ้าไม่แห้งเราก็ไม่ฉีดนะครับอ่ะ ก็จะเปิดเปิดให้ออกให้หมดนะครับ ตืดตืดตืด เห็นไหมครับ สังเกตจะมีขาวๆเริ่มมีขาวๆแล้วนะครับ อันไว้นะครับอ่าแล้วทีนี้นะครับเราก็ หาผ้าใบนะครับ หาผ้าใบที่เป็น ทึบแสงนะครับอันนี้ผมไม่มีทึบแสงนะครับผมก็เลยสาธิตอันนี้สมมุติว่าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ปิด ปิดไว้ประมาณนี้เพื่อให้นะครับปิดรอบๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้อากาศมันเข้านะครับเวลาน้ำมันระเหยออกมามันโดนพลาสติกมันก็จะลงไปนะครับก็จะเป็นชุ่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้า สมมติว่าเป็นกล่องโฟมแล้วก็เอาฝากล่องโฟมปิดประมาณนี้นะครับ ทำตรงๆประมาณนี้หนึ่งวันแรกให้ทำประมาณนี้นะครับห่างประมาณ สองสาม นิ้วนะครับพอ วันที่สองเราก็ ดูว่า